ที่ชอบดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะรู้ดีอยู่แล้วครับว่า หก ทีมเหล่านี้จะมีนักเตะดีๆหมุนเวียนกันเข้ามามากมาย แต่มันจะมีนักเตะเพียงไม่กี่คนละครับที่คุณรู้สึกว่านักเตะเหล่านั้นแม่งโคตรเก่งเลย และถ้าผมให้ทุกคนเลือกนักเตะเหล่านั้นจากทีม top six ออกมาเพียงแค่หนึ่งคนเพื่อนๆจะเลือกใคร เริ่มต้นที่สโมสรแรกเชลซีผมขอเลือกเอเดนฮาซาซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าฮาซาเนี่ยเป็นนักเตะที่แม่งโคตรเก่งเลยครับสามารถสร้างความแตกต่างในทีมเชลซีได้แม่งโคตรดี และที่สำคัญนะตอนนั้นแม่งชอบยิงลิเวอร์พูลด้วยและผมก็แอบดีใจมากๆเลยนะที่ฮาซาย้ายไปเรอัลมาดริดอ่ะทีมที่สองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมขอเลือกเวนลูนี่ถ้าถามหากองหน้าเก่งๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนจะต้องบอกว่าเวนลูนี่อย่างแน่นอน ส่วนสรรพคุณเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะเขาเป็นถึงตำนานดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับเก่งขนาดนี้ไม่เลือกได้ยังไง ทีมที่ สาม ปืนใหญ่อาร์เซนอลผมขอเลือกโรบินฟานเพอร์ซี่และนี่ก็คือนักเตะจากทีมอาร์เซนอลที่ผมรู้สึกว่าชอบไปอย่างมากครับด้วยเท้าซ้ายอันทรงพลังของพี่เกเนี่ยบอกเลยครับว่ายิงเมื่อไหร่เนี่ยแม่งเป็นเข้า ทีมที่สี่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ผมขอเลือกซอนฮองมินหนึ่งในนักเตะเอเชียที่ดีที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่ไปสร้างผลงานระดับ masterpiece ทั้งในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกจนถึงตอนนี้แฟนๆท็อตแนมฮอตสเปอร์ยกย่องให้ซอนฮองมินเนี่ยเป็นตำนานของสโมสรไปแล้ว มีเหลือที่ผมจะไม่เลือก ทีมที่ ห้า เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเลือกเหมือนผมแน่นอนนักเตะคนนั้นเขาก็คือเควินเดอะบรอยน์นี่คือนักเตะในตำแหน่งกองกลางที่ครบเครื่องที่สุดแห่งยุคเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกยิงลูกเปิดลูก killer pass เนี่ยเควินเดอะบรอยน์แม่งทำได้หมด และยิ่งเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาคือหนึ่งใน key man คนสำคัญของเรือใบสีฟ้าที่พาทีมคว้าถ้วยแชมป์ได้ถึง สี่ ใบในฤดูกาลเดียว และแบบนี้จะไม่เลือกได้ยังไง ทีมสุดท้ายทีมที่ หก ผมขอเลือกเฟอร์นันโดตอเรสแฟนลิเวอร์พูลหลายคนรู้ดีอยู่แล้วครับว่าในช่วงที่ตอเรส peak ๆเนี่ยเขาเก่งแค่ไหน แต่ในจังหวะที่เขาสามารถเอาชนะเนมันยาวิดิชได้ในเกมแดงเดือดเนี่ยผมบอกเลยครับว่ายังติดตาตึงใจผมอยู่เลยนะ และเขาก็คือนักเตะคนสำคัญที่ทำให้ผมเชียร์ลิเวอร์พูลมาจนถึงตอนนี้นั่นเอง และนี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับการเลือกนักเตะในทีม top six ที่ผมชื่นชอบมากที่สุด และเพื่อนๆล่ะครับชอบนักเตะคนไหนลองคอมเมนต์มา ก่อนจากกันไปถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจเพิ่มรายการโปรดแล้วก็กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ และคุณจะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ